เมาฉ่ำยำบันเทิง
ลิลลี่ เหงียนออกมาตอกกลับเอิร์กสุดจี๊ด ไม่อยากเสียน้ำลายกับคนประเภทนี้ ลั่นไม่ได้หาแสง ตอนนี้มีแสงด้วยตัวเอง ม๊วฟ
ดราม่าไม่หยุดจนกลายเป็นประเด็นที่ใครหลายๆคนจับตามองเลยทีเดียว กับมหากาพย์ทวงเงินหลังปูมัณฑนายืมเงินลูกหมีรัศมีแต่กลับไม่จ่ายชำระหนี้จนต่างฝ่ายต่างไกล่เกลี่ยกันไม่ลงตัว เรื่องราวยืดเยื้อจนทำให้หนึ่งในเจ้าหนี้ฝีปากแซบอย่างลิลลี่เหงียนถึงกับออกปากบอกว่าขี้เกียจทวงเงินแล้วทวงไปก็ไม่ได้จะยกหนี้ให้ก็ได้และย้ำว่าถ้าฟ้องมาก็จะฟ้องกลับค่ะแถมสาวลิลลี่ได้มีการพาดพิงไปถึงเอิร์กเลเดอเรอร์ระบุว่าถูกอีกฝ่ายโกงเงินห้าสิบล้านแจ้งความจนเอิร์กถูกออกหมายจับตอนนี้หนีไปอยู่ต่างประเทศงานนี้ทำเอาเอิร์กเลเดอเรอร์ถึงกับเดือดจัดจนออกจวกลิลลี่เหงียนโกหกมีเงินถึงห้าสิบล้านหรอพร้อมอ้างตนเองก็มีหลักฐานการเงินที่ไม่โปร่งใสของลิลลี่เหงียนเหมือนกันแถมยังท้าให้เอาสลิปหรือหลักฐานมาแสดงว่ามีการยืมเงินจริงด้านลิลลี่เหงียนก็ชี้แจงถึงประเด็นเอิร์กเรนเดอเรอร์ท้าให้ลิลลี่ได้นำหลักฐานมาโชว์ว่าลี่แค่อยากจะบอกว่าพี่เอิร์กคุณเอาเงินสดของลี่ไป สามสิบหกจุดแปด ล้านพร้อมหลอกลี่อีกว่าน้องลี่พี่ติดโควิดจนลงปอดใกล้ตายซึ่งเอิร์กบอกว่าขอยืมเงินเพิ่มอีกรวมยอดเกือบสามสิบเจ็ดล้านเขาหลอกให้ลี่เอาคอนโดลี่ไปกู้เงินนอกระบบไปขายฝากกู้เงินนอกระบบเพื่อที่จะเอาเงินให้เขาแล้วลี่จะได้เงินกลับมาทั้งหมดสมมติว่าหนูให้เงินเขาสิบล้านเขาจะให้เงินหนูสิบล้านเท่าไหร่เขาจะให้หนูเท่านั้นแล้วเอาเพลงมาให้หนูซ้อมทั้งนี้ทั้งนั้นหลักฐานหนูแน่นที่สำคัญตนมีหมายจับและได้ฟ้องคดีฉ้อโกงทุกอย่างอยู่ที่ศาลประมาณห้าสิบปีถ้าเกิดเขาเข้ามาประเทศไทยก็รวบเลยตำรวจยินดีต้อนรับกลับบ้านแถมยังกล่าวทิ้งท้ายว่าถ้าคุณมีหลักฐานอยากมาแจ้งความดำเนินคดีลี่พี่เอิร์กขาขอร้องกลับมาประเทศไทยเปิดโอกาสนะคะเดี๋ยวลี่จะซื้อตั๋วเครื่องบินแบบ First Class ให้พี่เลยเปิดโรงแรมหรูๆให้พี่อยู่เพื่อที่จะมาดำเนินคดีกันนะคะอยากสู้เข้ามาประเทศไทยนะคะไม่ได้หาแสงค่ะตอนนี้แสงเต็มค่ะล่าสุดลิลลี่เหงียนออกมาเปิดใจอีกครั้งถึงเรื่องเอิร์กที่ออกมาตอบโต้ประเด็นยืมเงินจะทำให้ลิลลี่เครดิตเสียไหมในรายการเคลียร์ชัดๆว่ากลัวจังเลยพี่เอิร์กออกมาเยอะๆเลยพี่เอิร์กอยากปล่อยอะไรก็ปล่อยมาคุณไม่ได้อยู่ประเทศไทยอะเนาะจะพูดอะไรก็พูดได้แต่หนูไม่อยากเสียน้ำลายกับคนประเภทนี้ซึ่งล่าสุดเพิ่งติดต่อได้ส่งข้อความมายาวเหยียดเลยพูดเหมือนอยากให้หนูตอบข้อความอยากจะบอกเลยว่าเอิร์กถ้าเอิร์กอยู่ประเทศไทยนะลูกนะถ้าเอิร์กอยู่นี้เดี๋ยวแม่จัดให้แต่เอิร์กไม่ได้อยู่ไงแม่ก็ไม่อยากเปลืองน้ำลายกับหนูนะอยากดิ้นอยากหอนอะไรเออก็อยู่ไปทำไปนะลูกนะเหนื่อยตอนนี้เป็นเวลาหาเงินของซุปตาฉันไม่ได้เกาะแสงของเธอนะแสงฉันมีแล้วค่ะด้วยตัวฉันเองมวฟ
ก็ไม่รู้ว่ามหากาพย์การคืนเงินระหว่างเจ้าหนี้ลิลลี่เหงียนและลูกหนี้อย่างปูมัณฑนาและเอิร์กเรนเดอเรอร์จะเป็นอย่างไร ถ้ามีอะไรคืบหน้าข่าวสดจะไม่พลาดมาเมาส์ฉ่ำให้ฟังแน่นอนค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ